สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สวัสดีกกคูน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผม <coughs> กับตีผึ้งหลวงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งหมายนะครับสิตีไปพร้อมเลยเนาะ อ่า ไปแล้วครับ ไปแล้วพรานเตรียมทำครบครับผม นี่ครับ วันนี้รีบมาตีครับผมก็ บรรยากาศประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับ วันนี้รีบมาเห็นรังนี้ย้ายมาจาก รังอาทิตย์ที่ตีอาทิตย์ที่แล้วนะครับ พอดีรังหลุดไปนะครับ ก็เลยย้ายมา ทีนี้พรานก็เลยตาม ตามมา ตามมาทีนี้ก็เลยเจอครับ อันนี้เพิ่งย้ายมาได้นะอาทิตย์หนึ่งครับ หลังจาก ตีอาทิตย์ที่แล้ว อี พี สี่นะครับ ก็ย้ายมาเลย ก็เลยรีบมาครับ เผื่อว่า นะครับ ซุ้มข้าเจ้านะครับ ที่เข้าสวนมาสิพ่อนะครับ ติตีไปก่อนก็เลยมานะครับ ตัดหนาก่อนนะครับเนาะ นี่ครับผม ต้นนี้แหละครับ เขาเรียกต้นอะไรเตี่ยต้นนี้ ฮะ อ๋อ ต้นพับ อ๋อ นี่ครับ พอเจอลูกพับพอดีเลย นี่ลูกพับครับ หายากครับสำหรับต้นพับ
ที่เขาที่เขาไว้ย้อมแห้ง
อืม นี่ครับลูกพับ เนาะ โอเค เดี๋ยวใส่เบิ้งหังครับผม นี่ครับบรรยากาศ รอบๆคือเก่าครับผม เอ โหต้นสาเกเยอะนะเตี่ยเนาะส่วนนี้ อ่ะไอ้เบิ้งหังนะครับเนาะ อาสีย้อนแสงคือเก่านะครับเนาะ อ่า นี่ครับ เพิ่งย้าย เพิ่งย้ายมาครับผม นี่เลย เพิ่งย้ายมา อ่า ให้ดูเต็มๆครับ โอเค นี่ครับ ไม่ค่อยสูงปานใดครับผม อ่า จะเอาง่ายอยู่ครับครั้งนี้ครับ ตีง่ายครับผม อ่ะ ทำแป๊บเดียวครับ ทำครบไปแล้ว ผ่านขึ้นไปแล้ว นี่ครับ เพิ่นย้าน เขาเจ้ามาตีก่อนว่าซั่นครับเพิ่งย้ายมาแล้วก็หางอยู่ต่ำครับผมก็เลยฟ้าวมาตีเนาะ เกาะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแต่ว่า เอ่อหางนี้เพิ่นสิย้ายมาแต่ หางที่ตีอาทิตย์ที่แล้วนะครับเนาะก็เลยฟ้าวมาจักหน่อยครับ นี่ครับย้านเขาเจ้ามาตีก่อนก็เลยสิเอาก่อนครับเพิ่งย้ายมาครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำหวานกันครับผมว่าสิ หลายบ่นะครับเนาะ นี่ครับหางยาวๆ
ทำรังไง
โอ้มุมแดดส่องคือเก่าครับผม นี่ครับหางใหม่ครับ อ่าเรียบร้อยครับผม น้ำหวานก็หลายนะครับเนาะเพิ่งเป็นหางใหม่แต่ว่า อ่าผึ้งงานนะครับมาดูดจากหางเก่ามานะครับเนาะ อาทิตย์ที่แล้วมันยังเหลืออยู่ครับแต่ว่าหางขาดขาดก่อน อันนี้ครับลงแล้วครับเรียบร้อยครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ไปนี่ครับผม ดูผลงานครับ
เนี่ยที่เชื่อนเชื่อนไอ้ไอ้นี่มันทิ้งไง
อื
ไอ้มันไอ้ไอ้เกสรเรื่องนี้
ม ใช่เกสรมันนะนี่เนี่ย
อ่าที่เชื่อนเชื่อน
โอเค รังใหม่ครับน้ำก็ไม่เท่าไหร่เนาะ
ได้แล้ว
ได้ครึ่งหนึ่งครึ่งขวดนะครับน้ำหวานก็ยังไม่เต็ม
ก็เพิ่งจะเกาะได้พวก
ดังเลย
วันนั้นที่ปตีกับโป๊กวันจันทร์
อืม
แล้วก็ลังหลุดมาเนี่ยมันก็ย้ายมาเนี่ย
ใช่ อืม
เพราะไว้ไว้นานไม่ได้คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็น
ใช่ครับ เห็นครับเดี๋ยวพวกมาตีก่อน <laughs> ไป ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับจะได้ กลับบ้านนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่องกกคูณ Channel นะครับช่องเล็กตีผึ้งนะครับเนาะ นะครับ